กรมทางหลวงชนบทจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่สามการออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายเสมาเบ้าพูนทอง ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ ณ ห้องประชุมไดมอนด์บอลรูม ชั้น สี่ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ สไตลิสต์คอนเวนชั่นโฮเทล จังหวัดนนทบุรี โดยมีการสรุปเส้นทางของโครงการตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดโครงการ รูปแบบของถนนและสะพาน รวมไปถึงการหามาตรการป้องกัน รวมไปถึงการหามาตรการการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่บริเวณสองข้างทางของโครงการ และมาตรการการป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งการเปิดเวทีรับฟังข้อซักถามและรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากประชาชนที่มาเข้าร่วมการประชุม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด